การติดตั้ง Boot Manager เราจะได้เรียนรู้การติดตั้ง Boot Manager ที่เป็น Lilo นะครับ และการติดตั้งที่ใช้ GRUB ทำหน้าที่เป็น Boot Loader แต่ในการทดลองในครั้งนี้นะครับเราเรียนรู้การใช้งาน GRUB ในการทำงาน GRUB นั้นเนี่ยนะครับ เราจะต้องเรียนรู้ส่วนสำคัญ เพราะบางครั้งเนี่ย Linux เราอาจจะบูตไม่ขึ้นนะครับ เราอาจจะได้ยินบ่อยๆว่า GRUB พังนะครับ ไม่สามารถบูตขึ้นมาได้ ดังนั้นเนี่ยเราต้องสามารถที่จะติดตั้ง GRUB แยกนะครับ เราสามารถต้องติด เราต้องมีความสามารถในการติดตั้ง GRUB ได้ ไม่งั้นแล้วเนี่ยนะครับ เมื่อเราไม่สามารถบูตเครื่องขึ้นมาได้เนี่ย ระบบของเราก็จะไม่สามารถที่จะใช้งานได้ ในบทนี้ให้ทำการทดลองเกี่ยวข้องกับการ Backup และการ Restore GRUB นะครับ หรือ Boot Loader ของเราให้เปิด Terminal ขึ้นมานะครับ เหมือนเดิมครับ ขอสิทธิ์ root นะครับในการทำงานด้วยคำสั่ง su ลบ พิมพ์คำสั่ง password ครับ ใส่ค่า password เราจะได้เป็น root นะครับ Bootloader ทบทวนสักครั้งนะครับ Bootloader ใน CentOS นะครับ ตอนนี้ผมใช้ CentOS หกจุดห้า เพื่อเป็นการทดสอบเรื่องของการ Backup และ Restore GRUB หรือ Bootloader นั่นเองนะครับ เราไปที่ vi slash boot นะครับ slash grub แล้วก็ slash menu list นะครับ เราก็จะเห็นเมนูนะครับ ให้ดูนะครับว่าตอนนี้ GRUB ของเราเนี่ยติดตั้งอยู่ที่ device อะไร ในรูปนี้นะครับ ก็จะติดตั้งอยู่ที่ slash dev slash sda นะครับ ให้เราออกมาด้วยการกด colon q นะครับ enter หลังจากนั้นให้เราทำการ reinstall นะครับ หรือติดตั้ง GRUB ลงไปนะครับที่ device นี้นะครับคำสั่ง GRUB ที่เราใช้คือคำสั่ง grub นะครับขีด install นะครับ แล้วตามด้วยชื่อของ device ขอย้ำนะครับ ชื่อของ device sdv sda ไม่ใช่ sda หนึ่ง sda หนึ่ง นี่เป็น partition นะครับ เราไม่ได้ติดตั้ง GRUB ใน partition เราติดตั้ง GRUB ใน device ให้ดูคำสั่ง man เพื่อทำความเข้าใจนะครับ เราจะเห็นว่าติดตั้งคำสั่งนี้นะครับ grub install นะครับ เป็นการ install GRUB ใน drive นะครับ drive นะครับ ขอเน้น device นะครับ ไม่ใช่ partition นะครับ ขอเน้นนะครับ ดังนั้นเราสั่งด้วยคำสั่ง grub install แล้วตามด้วย dev slash sda ตรวจสอบความถูกต้อง enter ครับ เมื่อติดตั้งเรียบร้อยนะครับ ก็จะบอกรายงานว่าติดตั้งไม่มี error นะครับ content device นะครับ grub device แล้วก็ generate ไว้ที่ slash devsda นี่คือการติดตั้งด้วยคำสั่ง grub install หากเราต้องการ backup ให้เราใช้คำสั่ง dd นะครับ man dd นะครับ dd เป็นการ copy นะครับ เป็นการ copy ไฟล์ในระดับที่เป็นบล็อกนะครับ เป็นบล็อกก็คือเราจะ copy กี่ไบต์ copy จำนวนเท่าไหร่นะครับ โดยการกำหนด block size นะครับ ก็คือ บี เอส นั่นเอง เช่นในที่นี้เราจะทำการ copy block size ห้าร้อยสิบสอง นะครับ ห้าร้อยสิบสอง นะครับ เราก็บอกไปว่าเป็น ห้าร้อยสิบสอง ครับ คราวนี้มาดูนะครับคำสั่งคือ dd นะดูตอนนี้เราอยู่ใน root นะครับ dd if ย่อมาจากคำว่า input นะครับ input input เราคือต้นทางคือ เอส ดี เอ output ของเรานะครับก็คือ slash root slash backup slash backup นะครับ mbr นะครับ แล้วก็ block size มีขนาด ห้าร้อยสิบสอง ให้ทำการ copy จำนวน หนึ่ง บล็อก เท่านี้นะครับ แล้วก็กด enter ครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ เราก็จะได้ backup dot mbr นะครับ เราใช้คำสั่งไฟล์ดูนะครับ เราจะเห็นว่าคำสั่งดูชนิดนะครับ ดูชนิดของตัวไฟล์ที่เราสั่งออกมานะครับ เราจะเห็นว่าเป็น Grand Unified Bootloader นะครับ State นี่คือข้อมูลนะครับที่ที่อยู่ที่เราทำการ backup ออกมา หากเราต้องการ restore นะครับ เราก็ใช้คำสั่งเดิมนะครับ คือคำสั่ง dd เหมือนเดิม แต่คราวนี้นะครับ กลับกันนะครับ กลับกัน slash root slash backup แต่ output นะครับ คราวนี้ output เป็น dev slash sda block size ต้องระบุ block size ทุกครั้งเพราะว่าเป็นการทำงานระบบบล็อกนะครับ บล็อกของ memory แล้วก็ระบุจำนวนขีด block size สังเกตครับ ต้นทางมาเป็นปลายทาง แต่เมื่อเราต้องการ restore ต้นทางจะเป็นส่วนที่เรา backup เอาไว้ ปลายทางก็คือเป็นส่วนของ device นะครับ ให้เรา enter นะครับ นี่ก็จะเป็นการ restore กลับ